อ่า สวัสดี大家好，今天年轻龙来了。今天老师来教汉语一年级สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรากลับมาเรียนวิชาภาษาจีนกันต่อนะครับอ่าวันนี้เราจะขึ้นบทที่ สี่ นะครับ บทที่ สี่ อ่านได้ว่า ตี้ซื่อเคอ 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 ตี้ซื่อเคอหมายถึงบทที่ สี่ ตี้ซื่อเคอเป็นประโยคนะครับ แปลว่าบทที่ โดยที่เราเปลี่ยนตัวกลางนะ เช่น เอาตี้ไว้ เอาเคอไว้ ถ้าเราเปลี่ยนตัวเลขเป็นตัวกลางเป็น e ก็จะหมายถึงตี้ อีเคอ e แปลว่า หนึ่ง ใช่ไหมตี้ อีเคอก็จะแปลว่าบทที่ หนึ่ง ถ้าเราเปลี่ยนตัวกลางใหม่ เปลี่ยนตัวเลขใหม่เป็นตี้เออเคอก็จะแปลว่าอะไร เออหมายถึง สอง ก็ตี้เออเคอก็บทที่ สอง แต่ในกรณีนี้เป็นเลข สี่ ใช่ไหมเลข สี่ ภาษาจีนนับได้ก็คือซื่อ เมื่องั้นเราก็ต้องเอาซื่อมาไว้ตรงกลาง ก็รวมจะเป็นได้ว่า ตี้ซื่อเคอ ตี้ซื่อเคอหมายถึงบทที่ สี่ นั่นเอง อ่าโอเคนะ นักเรียนสามารถจดได้เผื่อวันหนึ่งข้างหน้านักเรียนอยากกลับมาอ่านแล้วนักเรียนลืม นักเรียนก็สามารถสะกดจากภาษาไทยได้ แล้วก็ดูตัว พินอินหรือว่าตัวหนังสือภาษาจีนตัวนี้ก็ได้นะครับ ตี้ซื่อเคอหมายถึงบทที่ สี่อ่าบทที่ สี่ มีคำว่าอะไรมั่งเรามาดูนะ อ่านักเรียนดูตัวนี้ อ่ามออ่าคำนี้นะ จะดูจากรูปก็คือปิดตาแล้วก็ใช้มือเนี่ย พยายามจะจับอ่าหรืออ่าโอเคนะ แสดงว่าคำนี้แปลว่าจับนะนักเรียนภาพนี้หมายถึงการจับนะครับ โอเคนะ จับภาษาจีนอ่านได้ว่า มอ มออ่าตัวนี้ก็มอ ตัวนี้ก็มออ่าเราต้องอ่ะในอนาคตต่อไปถ้าระดับสูงขึ้นนะ นักเรียนต้องฝึกสะกดตัวนี้นะตัวภาษาอังกฤษเนี่ยนะนะมันอ่านว่าพินอินอ่าเราฝึกอ่านให้ฟังว่า มอ มอ อ่าเวลาเขียนออกมาก็จะเขียนได้แบบนี้อ่านว่ามอ มอ แปลว่าจับอ่านักเรียนก็เขียนจับก็ได้ นักเรียนจะได้รู้ว่าตัวหนังสือตัวนี้แปลว่าจับอ่ามอ มอ หมายถึงจับนั่นเองอ่าโอเคนะ ภาพต่อไปเป็นภาพรูปอะไรเนี่ยนักเรียนเออนักเรียนเดาออกมาว่าผู้ชายคนนี้คือใครอ่ะ จริงๆแล้วภาพคนนี้คือพระนะอ่าพระในเมืองจีนก็จะคนละนิกายกับเมืองไทยเนาะเออก็จะมีหลายอย่างที่แตกต่างกัน เช่น พระที่เมืองไทยอาจจะไม่มีคิ้ว แต่พระท่านที่เมืองจีนมีคิ้ว พระสงฆ์อะนะเออโอเคเนาะเพราะว่าเป็นคนละนิกายอ่ะ นี่นะอ่ะคือตัวนี้อ่านได้ว่า ฝอ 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 แปลว่า พระ มอ มอ แปลว่า จับ ฝอ ฝอ แปลว่าพระ ฝอ พระ มอ จับ โอเคเนอะอ่ามอ หมายถึงจับ ฝอ หมายถึงพระ แล้วมาดูด้านข้างครับ อ่านี่คือการฝึกสะกดพินอินนะ อ่าดูนะ จะประกอบด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะนักเรียนเราซื้อบอกให้คร่าวๆไว้นะ อันด้านหน้าคือตัว M ใช่ไหมตัวหลังคือตัว A ถูกไหมอ่า อ่านได้ว่าในแบบพินอินนะ จะอ่านว่าม R ตัวหลังออกเสียงว่า R นะ ม R รวมกันเป็นคำว่าอะไรดีนักเรียน ม R ก็เหมือนภาษาไทยเลย ม R มา สรุปคำนี้อ่านว่า มา โอเคไหมถ้าเราสะกดจะสะกดได้ว่า ม R รวมกันเป็น ม R มาอ่าเหมือนภาษาไทยเป๊ะเลย ม R มา เราต้องรู้ว่าตัวข้างหน้าคือพยัญชนะ ตัวข้างหลังคือสระว่าออกเสียงอะไรกันบ้าง แล้วเราก็สะกดเหมือนภาษาไทย ม R มา ม R มา โอเคไหมอ่าต่อไปอ่าตัว M เหมือนกัน เห็นไหมตัว M เหมือนกัน เปลี่ยนตัวหลัง เมื่อกี้เราออกเสียงตัว A ว่า R ทีนี้เราต้องรู้ว่าตัว E ในภาษาจีนออกเสียงว่า เออ ในภาษาพินอินออกเสียงว่า เออ ตัวเนี้ยนะ ตัว E ตัวเดียวออกเสียงว่า เออ เมื่องั้นเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า M อ่านว่ามใช่ไหมก็เป็นมเออ รวมกันเป็นอะไรดีมเออ รวมกันเป็นเมอ มเออเมอ มเออเมอ มอามา มอามา มเออเมอ มเออเมอโอเคไหมนักเรียน อ่ามากับเมอนั่นเอง ต่อไปตัว U ตัวเดียวนะ ตัว U ตัวเดียว ทีนี้เรารู้แล้วนี่ M คือมใช่ไหมตัว U ออกเสียงว่า U รวมกันเป็นมอ่าตัว U นะ ออกเสียงว่า U U รวมกันเป็นม U มู ม อู มู ม อู มู ม อามา มเออเมอ มอู มู อ่า ให้นักเรียนรู้ไว้นะ พอปสองจะยากขึ้น ต่อไปตัว M ก็อ่านว่ามทีนี้ตัว O ในภาษาอังกฤษใช่ไหม คุณคุ้นไหมนักเรียน เออ เมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรอะคำว่าจับ เราอ่านว่ามใช่ไหม ก็อ่านได้ว่า มอ ม มอ ม เพราะตัวหลังออกเสียงว่าอ รวมเป็น มอ ม มอ ม คำนี้อ่านว่ามโอเคนะ ต่อไปตัวสุดท้ายตัว M ตัว I อ่านว่า E ตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัว I อ่านว่า E รวมกันเป็น ม E อ่ะมกับ E รวมกันอ่านเอาว่าอ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยว่าอะไรดีนักเรียน ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าดูนะ เฉลยเราซื้ออ่านได้ว่า มอ อี มีอ่ามอ อี มีอ่าเหมือนภาษาไทยเลย มอ อา มา มอ อา มา มอ เอ เม มอ เอ เม มอ อู มู มอ อู มู มอ อ มอ มอ อ มอ มอ อี มี มอ อี มี อ่านว่า มา เม มู มอ มี อ่า โอเคนะ อ่า ไม่ยากนะ อ่า ต่อไป โอ้ ตัวนี้ อ่า เมื่อกี้เราอ่านไปแล้วว่า ฟอ ใช่ไหม เมื่อกี้ ฟอ แสดงว่าตัว F ต้องออกเสียงเป็น for fun เอ๊ะ ตัว R ตัว A มาอีกแล้ว นี่ไง นักเรียนจำได้เปล่า เมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรอ่ะ เออ คำเนี้ย เราอ่านว่ามอ R อ่ะ แสดงว่าตัวนี้ก็ R ใช่ไหม ตัวนี้ก็ต้อง R เหมือนกัน อ่ะ งั้นเรามาดูที่ for กับ R ถูกป่ะ for R รวมกันเป็นเสียงอะไรดีครับนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก for R far for R far for R far อ่า สรุปตัวนี้อ่านว่า far นั่นเอง ต่อไป for มาอีกแล้ว และ และตัว O เออ นี่ตัว O ภาษาอังกฤษออกเสียงว่าอะไร เมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรตัวนี้ เราอ่านว่ามอ อ ใช่ไหม มอ อ มอ แสดงว่าตัวนี้ก็ อ เหมือนกัน รวมเป็น for อ รวมกันเป็นคำว่าอะไรนักนักเรียน for อ รวมกันเป็นคำว่า for อ่า for อ for for อ for for อ for โอเคนะ ต่อไป for อ่า ตัว u ออกเสียงว่าอะไร มอ u เมื่อกี้เราอ่านว่ามอ u มู ใช่ไหมนักเรียน เราก็ออกเสียง u เหมือนกันเป็น for u fu อ่า ออกเสียงเนาะ เราคืออ่านให้เลย for u fu for u fu for u fu ดังนั้นตัวนี้อ่านอย่างนี้ อ่านว่า for u fu นั่นเอง อ่า ตัวใหม่นะ มอ อา มา มอ อา มา มอ อ มอ มอ อ มอ มอ เอ เม มอ เอ เม มอ อี มี มอ อี มี มอ อู มู มอ อู มู ฟอ อา ฟา ฟอ อา ฟา ฟอ อ ฟอ ฟอ อ ฟอ และ ฟอ อู ฟู นั่นเอง อ่า โอเคเนอะ ต่อไปคำนี้ คนนี้คือคุณแม่ อ่า คุณแม่นะ ตัวหนังสือภาษาจีนตัวนี้อ่านว่าอะไร เออ นักเรียนจำได้ป่ะ เมื่อกี้เราอ่านอะไรมา มอกับอาใช่ไหม ก็อ่านว่า มา ก็มาจากคำว่ามามาไง ดังนั้นตัวนี้อ่านว่า มา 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 อ่า คนนี้นะ มา โอเค อันนี้ อ้าว มาอีกแล้ว รูปม้า แสดงว่าคำนี้แปลว่าม้า แต่อันนี้มอกับอา ก็นี่ก็มอกับอา อ้าว งี้ก็ต้องอ่านเหมือนกันสิ เมื่อกี้เราอ่านว่ามาใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องอ่านว่ามาเหมือนกันถูกไหม อ่า ถูกครับ แต่นี่มันมีเครื่องหมายนี้อยู่ นักเรียนเห็นไหม นักเรียนเห็นตัวนี้ไหม เครื่องหมายถูกที่อยู่ด้านบนเนี่ย เห็นไหม เอ๊ะ เครื่องหมายนี้นักเรียนคุ้นๆไหมนักเรียน คุ้นๆไหม เอ๊ะ ย้อนกลับไปดูซิ เอ๊ะ อยู่บทที่เท่าไหร่ บทที่สองไง อ่า จำได้ไหมนักเรียน บทที่สองเราเรียนเรื่องอะไรกัน อิงผิง จำได้ปะ หยางผิง จำได้ไหม สั่งเซิน และชี่เซิน โอเคเนอะ ตรงนี้เป็นเรื่องของอะไรครับ วรรณยุกต์ อ่า เหมือนกัน ภาษาไทยเราก็มีวรรณยุกต์ เออ ถ้านักเรียนเรียนเนี่ย อ่า มันก็จะมีเรื่องของวรรณยุกต์ใช่ไหม ภาษาจีนก็เช่นเดียวกัน มันเขียนเหมือนกันว่ามออามา ตัวนี้ก็มออามาเหมือนกัน แต่เสียงมันจะต่างกัน เพราะมันบังคับด้วยเรื่องของวรรณยุกต์ ดังนั้นม้าก็จะเรียกว่ามาไม่ได้ ต้องเรียกว่า เราซื้อเฉลยเลยนะ ตัวนี้ต้องผันเสียงให้ได้ว่า มา อ่า มา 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 หมายถึงม้า ส่วนเรื่องของผันวรรณยุกต์เนาะ ว่าเราซื้อจะยกยอดไว้ตอนนักเรียนอยู่ปสาม ปสี่ แล้วมันต้องระดับที่สูงขึ้นไม่งั้น เอ่อ ต้องเผื่อผู้ปกครองมาชมนะครับ เอ่อ เรื่องการผันวรรณยุกต์เนาะ คุณครูอยากจะให้ ให้นักเรียนได้ระดับที่สูงขึ้น เพราะว่าไม่งั้นตอนนี้นักเรียนกำลังจะเป็นภาษาไทยใช่ไหม ถ้าไม่งั้นวรรณยุกต์ภาษาไทยกับภาษาจีนมันจะใกล้เคียงกัน ไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนจะสับสน ก็เลยต้องให้นักเรียนแยกแยะได้ออกก่อนระหว่างภาษาไทยกับภาษาจีน ฝึกภาษาไทยให้เข้มแข็งก่อนเนาะ เออ วรรณยุกต์ก็เลยไปผันตอนช่วงตอนนักเรียนโตแล้วนั่นเอง เพื่อให้นักเรียนไม่สับสน อ่า คำนี้อ่านว่ามา โอเคนะ เพราะว่าวรรณยุกต์มันออกเสียงว่ามา คำนี้อ่านว่ามา วรรณยุกต์มันเป็นเสียงสามัญนะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราอธิบาย เดี๋ยวจะลึกไป มา แปลว่าแม่ มา หมายถึงม้า อ่า ต่อไป ตัวนี้นะ รูปนี้นักเรียนเดาออกไหม อ่านว่าอะไรเอ่ย รูปนี้อ่านว่าต้น อ่า ข้าวนะ อันนี้คือข้าว ข้าวสารนะ เออ ข้าวสารเลยนะ อ่านว่า อ่า เห็นไหม ตัว M ก็ม ตัว I เมื่อกี้เรา เราเรียนกันไปแล้วเมื่อกี้มีไหม ตัวนี้ไง ม E มีใช่ไหม เออ ต้องอ่านว่ามี แต่มีวรรณยุกต์ ดังนั้นออกเสียงใหม่เป็น เราซื้อเฉลยเลย มี ตัวนี้อ่านว่า มี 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 แปลว่าข้าว มี แปลว่าข้าว มา มา แปลว่าแม่ มา มา แปลว่าม้า มี มี แปลว่าข้าว ต่อไปคำสุดท้าย อ่าคำว่าอะไรเอ่ย นี่นะนักเรียน มออูมูใช่ไหมเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วตัว ยู ใช่ไหมตัวนี้อ่านว่า มู่ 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 แปลว่าไม้ อ่า อ่านใหม่นะ มา มา แปลว่าแม่ มา มา แปลว่าม้า มี มี แปลว่าข้าว มู่ มู่ แปลว่าไม้ โอเคเนอะอ่า อ่า นักเรียน ในนี้นะ จะมีคำหนึ่งคำที่เราซื้อจะสอน ส่วนคำอื่นเราซื้อจะไม่สอน เพราะเราซื้อสอนไปแล้ว ก็จะมีแค่คำเดียวคำนี้นะ หนีเจ้า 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 หมายถึงการอรุณสวัสดิ์ อ่า หนีเจ้า หนีเจ้า หมายถึงการอรุณสวัสดิ์นั่นเอง อ่ะ โอเค ต่อไปนักเรียนดูภาพนะ แต่เราคือจะไม่สอนอ่านนะนักเรียน ให้นักเรียนลองฝึกอ่านด้วยตัวเองดู อ่า นักเรียนลองดูนะ มีคุณพ่อกับคุณแม่กำลังนั่งกินข้าวกันตอนเช้าอยู่ พ่อก็เลยพูดกับลูกว่าอะไร นี่ไงคำนี้ไง เมื่อกี้ซื้อสอนไปแล้วก็คือคำว่า หนีเจ้า ก็คือการทักทายนั่นเอง ทีนี้ลูกก็เลยตอบกับคุณพ่อคุณแม่ โดยตัดหนีออกเหลือแต่เจ้า ก็แปลว่าตอนเช้า ป้าปาเจ้า ม่ามาเจ้า อ่า เห็นไหม โอ้สุดท้ายเราฝึกก็สอนเนาะ พ่ออรุณสวัสดิ์ว่าหนีเจ้า ลูกก็เลยตอบโดยตัดคำว่าหนีออกเหลือแต่คำว่าเจ้าเป็น ป้าปาเจ้า ม่ามาเจ้า อ่า แสดงว่าลูกทำอะไรเอ่ย ก็คืออรุณสวัสดิ์คุณพ่อและคุณแม่นั่นเอง อ่า ต่อไป ลูกทั้ง อ่า อันนี้ลูกไปโรงเรียนแล้วไปเจอเพื่อน ลูกก็เลยบอกกับเพื่อนว่าอะไรเอ่ย นี่คำนี้ นี่คำนี้ไง และเพื่อนก็ตอบตอบมากับคำเดิมนั่นแหละ เห็นไหมเออ อ่านว่าอะไรเอ่ย นักเรียนลองฝึกอ่านหรือว่าฝึกบทสนทนาอันนี้ลองมาดูนะ ภาพนี้สองภาพนี้ อ่านบันทึกเสียงมาให้เราสื่อฟังนะ ถ้านักเรียนสะดวกนะ แต่ไม่บังคับนะ เออถ้านักเรียนสะดวกก็บันทึกเสียงภาพการสนทนาสองภาพนี้มาให้เราสื่อฟังหน่อยเนาะ ภาพแรกเราสื่ออ่านให้ฟังแล้ว ภาพที่สองนักเรียนลองดูซิสองคนนี้คุยอะไรกัน เออ อันนี้การบ้านที่นักเรียนต้องส่งเหมือนเดิมครับ คัดคำรอยปะนะ แล้วก็ตัวหนังสือนะ ส่งมาที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ไลน์ส่วนตัวของเราซื้อเพียงเท่านั้นนะ ถ้าส่งไลน์กลุ่มเดี๋ยวเราซื้อมองไม่เห็นนะครับ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะครับ อ่า ก็อันนี้บังคับส่งนะ การเขียนบังคับส่ง แต่การอ่านเนี่ยภาพบทสนทนาสองภาพนี้แล้วแต่นักเรียนนะ ว่านักเรียนจะสะดวกอ่านหรือไม่อ่านไม่บังคับส่งนะครับ ก็ฝากไว้ อ่า ก็เพียงแค่นี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรพิมพ์มาถามเราซื้อได้นะครับ ไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ จ้ายเจียน